คุณเชื่อไหมครับว่าเพชรเม็ดงามในวงการฟุตบอลเนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะนักเตะที่ไต่เต้ามาจากระดับลูกหม้อของสโมสร แล้วขึ้นมาเฉิดฉายในระดับสโมสร แล้วก็พาทีมชาติคว้าความยิ่งใหญ่มาครอง เขาเกิดมาคู่กันโดยเฉพาะเขาเป็นนักมายากลแห่งสนามฟุตบอล เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับสโมสร รวมไปถึงสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับทีมชาติ นักเตะสองคนนั้นที่ผมจะพูดถึงคือ อังเดส อิเนสตากับชาบี้ เฮอร์นันเดส เพชรเม็ดงามของบาร์เซโลนาครับสวัสดีครับ พบกับผมคุณตุ๋ยในรายการ มายฟุตบอล ก่อนที่ฤดูกาลปกติกำลังจะเปิดขึ้น ผมอยากยกตัวอย่างไอดอลทั้งสองคนนี้ครับ ซึ่งเขาวางรากฐานมันได้แน่นมากๆ ไม่ว่าจะอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี จะมีเพชรเม็ดงามทั้งสองเม็ดเกิดขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่า และสิ่งอะไรที่ทำให้นักเตะสองคนนี้อยู่ตราตรึงใจกับแฟนบอลบาร์เซโลนาและแฟนบอลทั่วโลก ผมจะพาเข้าไปเจาะประเด็นด้านในครับ แน่นอนครับ สองนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่ผมกล่าวไปเนี่ยเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกครับ แล้วเป็นตำนานของสโมสรบาร์เซโลนา อินเนสตาและชาบี้เฮร์นันเดส พวกเขาเริ่มต้นมาจากศูนย์ฝึกลามาเซียด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยซาบี้อยู่ในศึกก่อนนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในขณะนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น และถูกดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตามมาด้วยอินเนสตาครับเขาเริ่มเข้ามาบาร์เซโลนาตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้เข้าศูนย์ฝึกลามาเซีย ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบสอง ปี ก่อนที่จะดันขึ้นชุดใหญ่ในอีก หก ปีต่อมาด้วยวัย สิบแปด ปี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ศูนย์ฝึกด้วยกันเพียง สอง ปีครับ และได้พบกันในทีมชุดใหญ่เลยในปี สองพันสอง เมื่อย้อนกลับไปที่แมวมองของบาร์เซโลนาครับ เขาไปพบอินเนสตาเนี่ยในระหว่างการแข่งขันระดับเยาวชน และชักชวนให้เขาเข้ามาทดสอบฝีเท้าที่บาร์เซโลนาด้วยความเป็นนักเตะที่ไม่อยากย้ายออกจากบ้าน หรือไม่อยากห่างจากบ้านไกลๆครับ พ่อของเขาเลยมอบอนาคตให้เขาได้ไปลองทดสอบดูในช่วงแรก เขาร้องไห้ทุกวันในการคิดถึงบ้าน จากเด็กขี้แยวันนั้นกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของโลกในวันนี้ เมื่อย้อนกลับไปที่ซาบี้เฮอร์นันเดสก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ครับเขาเริ่มต้นให้กับทีมท้องถิ่นก่อนที่จะถูกบาร์ซ่าดึงตัวไปทดสอบฝีเท้า บาร์ซ่าเห็นแววของเขาเป็นอย่างมากครับ ความคิดความอ่านในเกมที่มันเกินวัย สภาวะผู้นำในตัวของเขา บาร์ซ่าเลยปั้นให้เขาเป็นคนคอยคุมจังหวะในแดนกลางของสโมสรตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แล้วเวลาที่เหมาะสมก็เกิดขึ้นในการลงสนามพร้อมกันให้กับบาร์เซโลนาทั้งคู่เริ่มลงสนามพร้อมกันในฤดูกาล สองพั พันสอง ถึง สองพันสาม ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอย่างแฟรงค์ไลกาด ถึงแม้อย่างไรก็ตามการจับคู่ของพวกเขายังไม่ลงตัวในช่วงแรก เพราะยังมีมิดฟิลด์คนอื่นที่ฉายแววโดดเด่นและเป็นซูเปอร์สตาร์ก่อนอยู่แล้ว อย่างทางด้านของเดโก้และก็หลุยส์เอริเก้ พวกเขาเล่นด้วยกันเรื่อยมาครับ แล้วในฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ก็เป็นปีทองของบาร์เซโลนา ทั้งคู่ลงสนามด้วยกันโดยการคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งทั้งสองถูกวางเป็นแกนหลักในการคุมเกมแดนกลาง โดยให้ซาบี้เป็นมันสมองในการควบคุมเกม และให้อินเนสตาเป็นตัวขับเคลื่อนจังหวะฟุตบอลของเกมตลอดทั้งเกม ทั้งสองคนคือแกนกลางคนสำคัญที่ทำให้บาร์เซโลนาทำอะไรก็ดูสวยงามดูง่ายไปหมด คนหนึ่งเป็นสมอง คนหนึ่งเป็น control โลกฟุตบอลสร้างสรรค์ให้ทั้งคู่เนี่ยได้มาเล่นด้วยกันจริงๆ เมื่อเจาะไปที่เปอร์เซ็นต์ในการที่ทั้งคู่ลงสนามพร้อมกันแล้วเนี่ยมีโอกาสชนะคู่แข่งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คู่หูระดับตำนานนี่อยู่ในสนามร่วมกันกว่า สี่ร้อยแปดสิบหก นัด เขาสามารถชนะได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม นัด แล้วพ่ายแพ้เพียงแค่ หกสิบสาม นัด ครองความยิ่งใหญ่ของลีกมายาวนานครับ แชมป์ที่ทั้งคู่ได้กวาดมาเนี่ยสามารถกวาดไปถึง ยี่สิบสอง แชมป์ และ ยี่สิบสอง แชมป์นั้นยังไม่นับรางวัลส่วนตัวที่ทั้งคู่เคยได้ แน่นอนครับ สโมสรอาจจะเป็นสิ่งที่ก่อกำเนิดจุดประกาย เขายังต่อยอดในการพาทีมชาติสเปนคว้าความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลโลกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์โลกมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ยุโรปมาด้วยกัน สองคู่หูนักมายากลเนี่ยกวาดมาแล้วทุกแชมป์และประสบความสำเร็จสูงสุดในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกันทั้งคู่ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ทั้งคู่เพิ่งมาเล่นชุดใหญ่แรกๆเนี่ยสื่อวิจารณ์ว่าอังเดสอินเนสตาและชาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยเล่นเข้ากันไม่ได้เลยครับด้วยสไตล์ที่มันคล้ายคลึงกันมากเกินไป ไม่มีมิติหรือมุมที่แตกต่างออกไป แต่มันกลับตรงกันข้ามที่สื่อพูดถึง เมื่อทั้งคู่ลงเล่นด้วยกันด้วยความสัมพันธ์ที่เข้าใจฟุตบอลได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องฝืนอะไรเลย ทั้งคู่เป็นตัวของตัวเองเล่นตามแบบสไตล์ของใครของมัน แล้วมันช่างลงตัวได้เหลือเกินครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมในปี สองพันแปด กองกลางร่างเล็กทั้งสองคนเนี่ยถูกกระตุ้นในการเล่นฟุตบอลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการครองเกมขึ้นมาจากแดนกลางยิ่งได้รับโอกาสเล่นร่วมกันมากขึ้น การเล่นมันก็เลยลงตัว หรือจะพูดได้เลยว่าแค่มองหน้ากันนักเตะสองคนนี้ก็รู้ใจกันแล้ว เข้าที่เข้าทางและจูนกันติดอยู่เสมอในการเล่นบอลของพวกเขา โดยการเล่นของทั้งคู่ของเขาที่ได้เล่นร่วมกันเนี่ยปาไปถึง สามหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด นาทีเลยทีเดียว เมื่อมองไปถึงสถิติส่วนตัวของอังเดสอินเนสตาจำนวนเกมที่เขาลงในนามสโมสรและทีมชาติปาไปถึง แปดร้อยห้า นัดในทุกรายการ เขาทำประตูได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ประตูและแอสซิสต์รวมราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครั้ง แน่นอนครับ ชาบี้เอร์นันเดสก็ไม่ต่างกัน จำนวนเกมที่ชาบี้เล่นให้ทั้งสโมสรและทีมชาติเนี่ยปาไปถึง หนึ่งพันสอง นัดในทุกรายการ เขาทำประตูไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ประตูและแอสซิสต์ไปทั้งหมด สองร้อยแปด ครั้ง แน่นอนครับ สิ่งที่พวกเขาสองคนทำมันช่างน่าทึ่ง แต่งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพั พันสิบห้า บาร์เซโลนาเจอกับเดปอร์ติโวลาคอรุญญาซึ่งนักเตะสองคนนี้เล่นร่วมกันเป็นนัดสุดท้ายในนามของสโมสร ก่อนที่ชาบี้เอร์นันเนสจะย้ายไปออกจากทีม แล้วแน่นอนครับในนามทีมชาติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันสิบหก พวกเขาได้เล่นด้วยกันอีกครั้งในนามทีมชาติสเปน แล้วนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายในฟุตบอลโลกที่พวกเราจะไม่ได้เห็นนักเตะสองมายากล เล่นด้วยกันในสนามอีกแล้วแฟนบอลทุกคนที่ได้เห็นนักเตะสองคนนี้เล่นด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบาร์ซ่าหรือแฟนทีมอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีมากๆครับที่ได้เห็นนักเตะสองคนนี้เล่นร่วมกันในยุคทองของบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติสเปน มันเป็นปรากฏการณ์ฟุตบอลเลยก็ว่าได้ เพราะเราไม่รู้ว่านักเตะอย่างสองคนนี้จะเกิดขึ้นอีกตอนไหนกับสโมสรไหน โดยทั่วไปการปั้นนักเตะให้มาเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างชาบี้และก็อินเนสตาเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วแต่การที่จะทำให้นักเตะสองคนผุดขึ้นมาในเวลาเดียวกันในยุคเดียวกัน มันอาจจะเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆ แล้วต่อไปจะมีอีกหรือเปล่า มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆครับ ถึงแม้ตอนนี้บาร์เซโลนาจะมีนักเตะเลือดใหม่อย่างทางด้านของเปรดี้ ไม่ว่าจะเป็นลามินยามาลหรือว่าคนอื่นๆที่สอดแทรกขึ้นมา อาจจะมีประวัติในการค้าแข้งในการอยู่ในศูนย์ฝึกลามาเซียเหมือนกัน แต่การที่นักเตะแบบนี้จะผุดขึ้นอีกในบาร์เซโลนา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าจะมีสโมสรไหนที่จะสามารถทำได้เหมือนบาร์เซโลนา จะเป็นเรอัลมาดริดหรือทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอาร์เซนอล แมนซิตี้ เชลซี แมนยู เราไม่สามารถคาดเดาไปได้ แต่ผมเชื่อได้เลยครับ สิ่งแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในโลกฟุตบอล เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าสโมสรไหนจะทำได้แบบบาร์เซโลนาในยุคทองดังกล่าว สามารถแสดงความคิดเห็นกันออกมาได้ครับ พบกันใหม่กับผมคุณต๋วยในรายการ มายฟุตบอล ได้ในสัปดาห์หน้า สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณกำลังใจดีๆที่มอบให้กับรายการ เก้าสิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ การกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ดีมากๆ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ